สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ มีสถานการณ์ทางไซเบอร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่น่าสนใจอะไร เชิญมาฟังกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกกันนะครับ ตำรวจสากลเตรียมหาวิธีการบังคับใช้กฎหมายใน Metaverse องค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า Interpol นะครับเตรียมหาวิธีการบังคับใช้กฎหมายในโลกเสมือนจริง หรือที่เรียกว่า Metaverse ซึ่ง Metaverse มีการก่ออาชญากรรมในโลกเสมือนจริง โดยใช้วิธีการคุกคามทางเพศด้วยคำพูด โดยอาชญากรอาศัยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีสมัยใหม่ ประกอบกับกฎหมายที่ยังไม่ได้บังคับใช้ใน Metaverse ทำให้คนที่เข้ามาสู่โลกเสมือนจริง มีการถูกคุกคามทางเพศด้วยคำพูดอยู่เรื่อยๆ โดย Metaverse คือสภาพแวดล้อมเสมือนจริงบนพื้นที่ดิจิตอลที่มีการใช้ตัวละครสามมิติแทนตัวตนจริงในการทำกิจกรรม เช่น การดูหนัง การดูคอนเสิร์ต การเรียน การประชุม ซื้อขายสินค้า และเล่นเกมเป็นต้น โดย Metaverse เนี่ยครับจะประกอบด้วยเทคโนโลยีสองอย่างนั่นก็คือ การอาศัยการใช้ความเป็นจริงเสมือน หรือที่เรียกว่า Virtual Reality นะครับ ที่เรียกว่า วี อาร์ และเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ผ่านการผสานโลกแห่งความจริงที่เรียกว่า Augmented Reality นะครับ หรือที่เรียกว่า เอ อาร์ ที่ผสมผสานระหว่างสภาพแวดล้อมในโลกจริงกับสภาพแวดล้อมในโลกดิจิตอลนะครับ และมีการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ที่มีการใช้เทคโนโลยีแว่น วี อาร์ นั่นเองนะครับ ปัจจุบัน Metaverse เข้ามามีบทบาทมากขึ้น แม้แต่ตำรวจ Interpol ก็ได้สร้าง Metaverse ขึ้นเพื่อใช้ในการฝึกอบรมและเข้าร่วมประชุมออนไลน์แต่ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักจะใช้เชิงสันทนาการมากกว่า ซึ่งในโลก Metaverse นั้นอาจจะมีการก่ออาชญากรรมขึ้น เพียงแต่ไม่รู้ว่าการกระทำนั้นเป็นอาชญากรรมหรือไม่ เพราะความหมายของอาชญากรรมในโลกแห่งความเป็นจริง และ Metaverse นั้นอาจใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ การก่ออาชญากรรมใน Metaverse ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ทางวาจาในการแทะโลมนะครับ ซึ่งฝ่ายสืบสวนของ บี บี ซี พบว่าการก่ออาชญากรรมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เกิดจากปัญหาภัยคุกคามทางเพศด้วยวาจาในโลกเสมือนจริงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่ง Interpol นะครับก็ให้ความสำคัญในการสืบสวนอาชญากรรมทางไซเบอร์ใน Metaverse มากขึ้น ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของตำรวจ Interpol ที่จะมีการสร้างความตระหนักรู้ให้ทราบถึงปัญหาของอาชญากรรมและรู้ทันอาชญากรรมใน Metaverse นะครับ สำหรับผมนะครับใน Metaverse นะครับคิดว่านอกจากการสร้างอาชญากรรมคุกคามทางเพศทางวาจาก็จะให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ Romance Scam นะครับที่มีการหลอกลวงนะครับหลอกลวงให้ผู้ใช้นะครับตกตกหลุมรักนะครับจากวาจาและมีการโอนทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินทางดิจิตอลเข้าไปให้อีกฝ่ายนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเคสการ Romance Scam ในโลกของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Metaverse เนี่ยก็ควรระวังการหลอกด้วย Romance Scam ด้วยนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ของจีน ทีมนักวิจัยในสกอตแลนด์เผยแพร่งานวิจัยที่ชื่อว่า Android โอ เอส Privacy Under the Loupe: A Tale from the Earth ที่บ่งชี้ว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ OnePlus Xiaomi Oppo หรือ Realme ที่มีขายในประเทศจีนมีการเก็บข้อมูลผู้ใช้เป็นจำนวนมากนะครับ แม้ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นอาจจะไม่ได้ขายอยู่ที่จีนก็ตาม นักวิจัยได้มีการทดสอบแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมากับเครื่องเป็นหลักนะครับ โดยประกอบด้วยแอปพลิเคชันทั้งของแบรนด์ของมันเองนะครับ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันของบริษัทอื่นที่ประกอบมาด้วย เช่น ไป่ตู้ Input ไป่ตู้ Navigator แอปพลิเคชันข่าว หรือว่าแอปพลิเคชันสตรีมมิ่ง แอปพลิเคชันร้านค้าออนไลน์บางเจ้านะครับ ซึ่งนักวิจัยพบว่ามีการส่งข้อมูลที่ระบุตัวตนออกไปให้ทั้งแบรนด์มือถือ และก็ผู้ใช้แอปพลิเคชัน และก็ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันอย่างไป่ตู้ แม้ว่ามือถือนั้นไม่ได้ใส่ซิมจีน หรือไม่ได้อยู่ที่จีน แม้กระทั่งไม่ได้ใส่ซิมและไม่ได้อยู่ที่จีนก็ตาม ตัวอย่างข้อมูลของการส่งออกนะครับ เช่น หมายเลขเครื่อง ข้อมูลตำแหน่ง เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลการสื่อสาร ประวัติการโทร เอส เอ็ม เอส และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อภายในเครื่อง โดยหนึ่งในกรณีที่นักวิจัยพบคือ เมื่อตั้งค่าหรือใช้แอปพลิเคชันสมุดโน้ต โปรแกรมบันทึกเสียง Recorder หรือว่ามีการใช้ Phone Message Camera ตัวเครื่องจะส่งคำสั่งไปที่ ยู อาร์ แอล tracking dot m i u i dot com slash tag slash v four นะครับ แม้ผู้ใช้งานจะไม่อนุญาตให้ส่งข้อมูลตอนเปิดใช้งานเครื่องก็ตามนะครับ แต่ในภาพรวมนะครับ นักวิจัยพบว่ามือถือ Android ของจีน มีแอปพลิเคชัน Pre-install มากกว่า Android ที่ขายในประเทศอื่น สี่ เท่านะครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชัน Pre-install ก็คือแอปพลิเคชันที่มีการติดตั้งมากับตัวเครื่องแล้วเมื่อเราเปิดใช้งานครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อมือถือจากร้านใช่ไหมครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานมือถือเนี่ย ก็จะมีการให้เราดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเช่นติดตั้งโปรแกรมที่โทรศัพท์แนะนำนั่นก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Pre-install นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปเรามาพบกับ ซี ไอ เอส เอ กันบ้างนะครับ ซี ไอ เอส เอ ได้มีการเผยแพร่สคริปต์สำหรับการกู้คืนข้อมูลผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่ชื่อว่า อี เอส เอ็กซ์ ไอ เอ อาร์ จี เอส นะครับ โดยหน่วยงานรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐหรือชื่อย่อว่า ซี ไอ เอส เอ ได้เผยแพร่สคริปต์เพื่อกู้คืนเซิร์ฟเวอร์ VMware ESXi ที่ถูกเข้ารหัสโดยการโจมตีของมัลแวร์เรียกค่าไถ่ อี เอส เอ็กซ์ ไอ เอ อาร์ จี เอส โดยเมื่อ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เซิร์ฟเวอร์ วี เอ็ม อี เอส เอ็กซ์ ไอ ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของมัลแวร์เรียกค่าไถ่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง วี เอ็ม อี เอส เอ็กซ์ ไอ เนี่ยคือซอฟต์แวร์ที่ทำตัวเสมือนระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งที่รองรับเครื่อง Virtual Machine นะครับ หรือว่าเครื่องเสมือนเพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องสามารถจำลองการสร้างคอมพิวเตอร์แบบเสมือนได้หลายๆตัวนั่นเองนะครับ โดยนายแจ็คคาร์เบิลที่ปรึกษาด้านเทคนิคของ ซี ไอ เอส เอ ได้รวบรวมข้อมูลเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกโจมตี และพบว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกโจมตี สองพันแปดร้อย เครื่อง ถูกโจมตีด้วยมัลแวร์ อี เอส เอ็กซ์ ไอ เอ อาร์ จี เอส อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มีการเข้ารหัสเรียบร้อย แต่ไฟล์ที่อยู่ข้างในเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ถูกเข้ารหัสนะครับ ทำให้กลุ่ม Yore Group Tech นะครับได้คิดวิธีการแก้ไขโดยการสร้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่จากไฟล์ข้างในที่ไม่ถูกเข้ารหัสนะครับ วิธีการนี้นะครับทีม Yore Group ก็ได้คิดวิธี Reverse Engineer นะครับหรือวิศวกรรมย้อนกลับนะครับเพื่อช่วยให้แก้ไขมัลแวร์เรียกค่าไถ่ได้ วิธีการนี้ครับช่วยให้ผู้คนจำนวนมากกู้คืนเซิร์ฟเวอร์ของตนเองได้ นอกจากนี้ทาง Bleeping Computer ยังได้แนะนำให้ผู้ใช้งานเมื่อกู้ข้อมูลได้เสร็จแล้วอย่าลืมสำรองข้อมูลเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการจะแก้ไขการโดนโจมตีมัลแวร์เรียกค่าไถ่ได้ดีที่สุดคือบริษัทหรือองค์กรของเราเนี่ยต้องมีการสำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับต่อไปมาดูกลุ่มแฮกเกอร์ LockBit กันบ้างนะครับ กลุ่มแฮกเกอร์ LockBit ได้มีการอ้างสิทธิ์การโจมตีไซเบอร์ต่อบริษัท Royal Mail กลุ่มแฮกเกอร์ LockBit เนี่ยได้โจมตีโดยใช้มัลแวร์เรียกค่าไถ่ต่อบริษัท Royal Mail ซึ่งเป็นผู้ให้บริการจัดส่งจดหมายในสหราชอาณาจักรนะครับ ส่งผลให้บริษัท Royal Mail เนี่ยหยุดให้บริการ โดยก่อนหน้านี้กลุ่มผู้สนับสนุน LockBit หรือที่เรียกว่า LockBit Sub ได้ออกมาปฏิเสธว่ากลุ่ม LockBit ไม่ได้โจมตี Royal Mail แต่เป็นกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มอื่นที่ใช้โปรแกรมมัลแวร์เรียกค่าไถ่ LockBit สามจุดศูนย์ ที่รั่วไหลบน Twitter ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ จากการสืบสวนของ Bleeping Computer ที่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจากกลุ่ม LockBit จริงๆนะครับทำให้กลุ่ม LockBit Sub เนี่ยได้ออกมายอมรับว่า LockBit อยู่เบื้องหลังการโจมตีโดยการโพสต์ผ่านเว็บไซต์บอร์ดใต้ดินของกลุ่มแฮกเกอร์ที่มีการใช้ภาษารัสเซีย รายละเอียดการรั่วไหลของข้อมูลของ Royal Mail นะครับได้ถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ที่ LockBit ได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ โดยระบุว่าข้อมูลที่ถูกขโมยมาจะถูกเผยแพร่ทางออนไลน์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามสี่สิบสองนะครับ หากทางบริษัท Royal Mail เนี่ยไม่มีการจ่ายค่าไถ่ให้ทาง LockBit โดยบริษัท Royal Mail มีการตรวจพบการโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่เมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์จากภายนอกมาช่วยในการสืบสวน และได้รายงานสถานการณ์ดังกล่าวไปยังหน่วยงานรักษาความปลอดภัยของสหราชอาณาจักรที่กำลังสืบสวนเหตุการณ์นี้ไปควบคู่กับสำนักงานอาชญากรรมแห่งชาติ และศูนย์ความปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาติของสหราชอาณาจักรหรือชื่อย่อว่า เอ็น ซี เอส ซี และบริษัทได้ออกแถลงการณ์ผ่านเว็บไซต์ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเป็นเหตุการณ์การโจมตีทางไซเบอร์ และบริษัทเนี่ยได้กู้คืนข้อมูลได้บางส่วนแล้ว ก็นี่แหละครับก็คือเป็นข่าวของ มาแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มีอยู่ตลอดนะครับ ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอฟ บี ไอ และ เอ็ม ไอ ไฟว์ มีการแถลงการเตือนให้ระวังการสอดแนมของรัฐบาลจีน โดยนายคริสโตเฟอร์เวย์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ และนายเคนแมคคอรัม หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารแผนกที่ ห้า ของสหราชอาณาจักร หรือที่เรียกว่า เอ็ม ไอ ไฟว์ ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ที่สำนักงานใหญ่ของหน่วยข่าวกรองกรุงลอนดอน เตือนว่ารัฐบาลจีนมีความต้องการขโมยเทคโนโลยี และเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว การกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้กลายเป็นการแสดงจุดยืนร่วมกันของชาติตะวันตก อีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความกังวลของสหรัฐและสหราชอาณาจักรต่อการขโมยข้อมูลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การแฮ็กข้อมูล ประเด็นเกี่ยวกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ และการปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมืองของรัฐบาลจีน ทั้งนี้นายคริสโตเฟอร์เวย์ ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ กล่าวเพิ่มเติมถึงการขโมยข้อมูลของจีนว่ารัฐบาลจีนมีความตั้งใจในการขโมยข้อมูลเทคโนโลยีของพันธมิตร และสหราชอาณาจักรทั้งสหรัฐยุโรปและภูมิภาคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมีความก้าวหน้านำกลุ่มพันธมิตรชาติตะวันตกนะครับ ทางจีนก็พร้อมที่จะขโมยได้ทุกเมื่อ จากนั้นจีนก็จะมีการสร้างและก็มีการตัดราคาเทคโนโลยีนั้น และเข้าไปครอบครองตลาดในที่สุดนะครับ ซึ่งทางด้านนายเคนเนี่ยได้มีการกล่าวว่า เอ็ม ไอ ไฟว์ ได้ขยายปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนมากขึ้น โดยเพิ่มขึ้น เจ็ด เท่านะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด เพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นไม่ให้รัฐบาลจีนเข้ามาแทรกซึม จนเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาวสหราชอาณาจักร ขณะที่นายหลิวผังหยี่ โฆษกสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตัน ปฏิเสธข้อกล่าวหาจาก เอฟ บี ไอ และ เอ็ม ไอ ไฟว์ ยืนยันว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่มีมูลความจริง พร้อมบอกด้วยว่ารัฐบาลจีนไม่เคยสนับสนุนให้การช่วยเหลือหรือการกระทำใดๆที่เกี่ยวกับการโจมตีทางไซเบอร์ครับ ต่อไปเรามาพบกับข่าวสั้นรอบโลกกันนะครับ กองทัพสหรัฐยิงบอลลูนสอดแนมของจีนตก ประธานาธิบดีโจเซฟไบเดน ผู้นำสหรัฐได้ยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้มีความขัดแย้งจีน แม้จะเกิดความตึงเครียดจากกรณีที่กองทัพสหรัฐได้ยิงวัตถุต้องสงสัย ซึ่งอ้างว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนตกลงในน่านน้ำของสหรัฐ พร้อมเน้นย้ำว่าสหรัฐจะแข่งขันกับจีนอย่างเต็มที่ แต่ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากความขัดแย้ง ขณะที่นายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเปิดเผยว่ารัฐบาลของสหรัฐจะแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับบอลลูนสอดแนมของจีนให้ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้จีนยังคงส่งบอลลูนในลักษณะเดียวกันไปใน ห้า ทวีป ด้านนายเยน สโตเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือเนโตระบุว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าพันธมิตรของเนโตจำเป็นต้องปกป้องตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปมาข่าวสั้นอีกข่าวหนึ่งกันนะครับ การบริการของ วี ยืนยันว่าถูกเปิดเผยข้อมูลกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านรายการ ระบบการบริการจัดส่งของชำรายใหญ่ในเอเชียและประเทศสเปนที่ชื่อว่า วี ได้รับผลกระทบจากการโจมตีทางไซเบอร์โดยกลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Interbroker ขโมยข้อมูลส่วนตัวนะครับ ประกอบไปด้วย ชื่อหมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่อีเมล ประเภทของอุปกรณ์ บันทึกการสั่งซื้อ และความคิดเห็นจากคำสั่งซื้อจากฐานข้อมูล ซึ่งมีจำนวนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านรายการ และมีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ ทางด้าน วี ระบุว่าข้อมูลของลูกค้าบางส่วนถูกเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต และเน้นย้ำว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดข้อมูล แต่ทั้งนี้ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยเนี่ยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลการชำระเงินอย่างใดนะครับ ทั้งนี้ลูกค้าที่ได้ทำการสั่งซื้อระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ ถึง สิบสอง กรกฎาคม หกห้า อาจจะได้รับผลกระทบ ซึ่งบริษัทได้แจ้งให้ลูกค้าทราบถึงปัญหาดังกล่าวแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีมาตรการใดๆนะครับ ออกมาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าจะมีสถานการณ์ทางไซเบอร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่น่าสนใจเรื่องใด ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ The Intelligence นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ